ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม อืมก็อืมก็มีเด็กปากดีอะครับ ดู คลิปนี้มีคำหยาบก็ขออภัยนะครับ แอดมันก็ แอดมันโคตรเอ๋อเลยชิบหาย ดูดูดูหัวแอดไป แอดแม่ง ไม่ทำอะไรไปวันๆ อืม เด็กกระจอกกระจอกอะเออ อยู่ดีก็ทักมาด่ากูยังงงเลยเนี่ย ตัดต่อยังตัดต่อไม่เสร็จเลยอะเออ แม่งวันนี้จะได้ลงคลิปไหมเนี่ย อาจจะได้ลงคลิปนี้ก่อน กินน้ำก่อน <coughs> ดูไป อืม มันเห่าเหมือนหมาจริงๆด้วยมันอะ ไม่ค่อยชอบด่าคนนะ แต่ชอบต่อยคนมากกว่า พูดเล่นพูดเล่น อย่าไปสนใจ คนอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมไปดูชื่อมัน นี่ ดูเลย ไม่ได้แดก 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 <laughs> ทำไม่ได้โง่ โง่จัดทำไม่ได้ ทำไม่ได้ ไม่ได้แดกหรอกไอ้โง่ เออท่านผู้ชมมันมีนี้ด้วย อันนี้ผมเศร้าจริงๆ ไอเวนอ่ะ เออ เดี๋ยว สามร้อยมาร์ท ทุกเล่ม ไอหน้าปิเนี่ย เออ ไอเนี่ย ประกาศ นี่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  แม่งทำดิสผมพังเครดิตหายหมดเลย ไอ้เคียนี่ ไอ้เคียนี่ก็เสือกเอ๋อไปให้ ไอ้นั่นแม่งปลอมตัวบอกว่าเป็นทีมงาน ไอ้นี่ ไอ้เอ๋อนี่แม่งก็เชื่อเนาะ เนี่ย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 ดู มันเอ๋อ อันนี้ก็ ไอ้สามร้อยโล ไม่ใช่ สาม สามร้อยมาร์ทไม่ผิด นี่ไงลูกค้าที่ผมหาดาบให้ตอนที่ผมอัดคลิปนั่นน่ะ เอาล่าเอาล่าเอาล่า ก็มาดิครับ ใครใครจ้างมา ใครจ้างมาหนูน้อย ใครจ้างมาหนูน้อย ตัวฟ้าหน้ากลม เอามันเด้โห แบนแม่งกินน้ำต่ออ่ะ อันนี้เล่นๆนะอยากอยากลองอยากลอง ขำๆเมื่อกี้ขำๆรับรับรับแกล้งแกล้งแกล้งไปแกล้งไป <laughs> แม่งเงียบหมดเลย เรื่องสำคัญกูก็ทำอะไรไม่ได้เนี่ย อืมเด็ก ว่าคนบอกผมบ้าอำนาจ ไม่ได้ลบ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 จริงๆ ใครลบเอ้ยอย่าให้รู้นะอย่าให้รู้ ไม่ต้องมันเออ อืมทะเลาะกันครับจังหวะนี้ นี่ตัดต่อคลิปยังไม่เสร็จเลยอ่ะดูดู โคตรเลวเลยมาชวนคุยเนี่ยเหรอ ให้กูตัดคลิปก่อนดิเฮ้ย อืม อะไรอะไรก็ปล่อยไปใช่ใช่ ต่อยแม่ง ว้าวนี่ เออมามาซื้อผมเอ้ย มาซื้อผมได้นะนี่ตีหนวดดำบ่อยไม่เคยดรอปเลย เออก็จบคลิปอย่างนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับเจอกันห้าสิบปีหน้าทุยไปละ อี